ครับต่อไปเป็นสไลด์ที่ 17 เราจะมาทำความเข้าใจขั้นตอนการ ใช้งาน cache นะครับ โดยที่เราจะใช้ flowchart นี้ เริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ที่ว่า memory request นั้นจะเป็นการ fetch คำสั่ง นะจำได้ใช่ไหมครับว่าขบวนการ fetch แล้วเราก็ไป decode แล้วเราก็ไป execute นะ คราวนี้ การ fetch คำสั่งมาจากไหน นะก็คือคำสั่งนั้นมาจาก L1 instruction cache เป็นหลัก จำได้นะครับ คราวนี้เมื่อคำสั่งถูก fetch มาแล้วก็ถูก decode ถูก execute การ execute ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นคำสั่งชนิดอะไร ถ้าเป็นคำสั่ง load store นะครับ load ก็คือการอ่าน data ขึ้นมา เห็นไหมครับ store ก็คือการเขียนข้อมูลลงไป นะคราวนี้ ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับ L1 data cache เป็นหลัก โอเคนะครับ นะเราเห็นความแตกต่างแล้วนะว่า instruction fetch เนี่ยมันมาจาก instruction cache เป็นหลัก ในขณะที่เมื่อเราโหลด คำหรือ fetch คำสั่งไปแล้วเรา decode เรา execute เราถึงจะรู้ว่ามันเป็นคำสั่ง load หรือคำสั่ง store นะถ้าเป็นคำสั่ง load มันก็คือการอ่าน data ถ้ามันเป็นคำสั่ง store มันก็คือการ write ข้อมูลลง cache นะครับ คราวนี้ เราก็มาทางซ้ายหรือทางขวา นะปกติก็คือเราจะมาที่ fetch คำสั่งก่อน นะครับ แล้วเราก็ตรวจสอบว่า cache hit หรือเปล่า นะไอตอนกระบวนการตรวจสอบว่า cache hit หรือเปล่าเนี่ย มันพิจารณาจาก physical address เหมือนที่ผมพูดไปแล้ว นะครับ นะ คงไม่ต้องบรรยายอีกนะ พวกคุณก็ไปพิจารณา ทบทวนเอาเองว่า physical address นั้นได้มาอย่างไง คราวนี้ที่เราจะไปต่อก็คือ มันอยู่ที่ชนิดของ cache นะครับ ว่า hit หรือ miss เนี่ยเขาคิดอย่างไร นะถ้า hit นะครับก็คือ yes เนี่ย นะก็จะมาเส้นทางนี้ก็จะ return คำสั่งนั้น กลับไปหา นะ CPU โอเคไหมครับ เพื่อไป decode ไป execute เราพูดถึงกรณีคำสั่งก่อนนะ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ ส่วนกรณีข้อมูลนั้นพวกคุณก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเองได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมี cache 2ชนิดก็คือ direct map ผมย่อว่า DM กับอีกชนิดหนึ่งก็คือ set associative ผมย่อว่า SA นะ คราวนี้ เมื่อ cache miss ก็คือ no นะครับ เราก็จะต้องไปตามหาแล้วว่า cache นั้น นะคำสั่งนั้นอยู่ตรงไหน นะครับ เพื่อที่จะไป อ่านจาก cache level ล่างๆขึ้นมา หรือไปอ่านจาก DRAM นะ เสร็จแล้ว ก็จะเอามาเก็บลงใน cache block สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ใน level 1นะครับ แล้วเกิด cache miss instruction cache miss นะเราก็ต้องไป หามาจาก L2 โอเคไหม เมื่อได้คำสั่งมาแล้วเราก็ต้องจองพื้นที่ให้กับ คำสั่งนั้นใน L1 นะพร้อมกับ return คำสั่งนั้นกลับไปยัง CPU เพื่อไป decode execute ต่อไป นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของการใช้งานอีกว่า hit บ่อย หรือว่า miss บ่อย นะครับ ถ้าเป็น cache คำสั่งเนี่ย มันก็คือการวน loop นะถ้าเป็นพฤติกรรมการ fetch คำสั่ง มันก็ขึ้นอยู่กับการวน loop ถ้าเขียนโปรแกรมไม่วน loop เลย เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปยาก เพราะว่าเราเขียนโปรแกรมเพื่อให้คอมพิวเตอร์นั้นทำซ้ำแล้วซ้ำอีก นะคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า loop ที่เราใช้นั้นที่เราเขียนไว้นั้น มีขนาดเล็กหรือใหญ่ ถ้า loop มีขนาดเล็ก นะครับ คำสั่งมันก็จะฮิตแล้วฮิตอีก นะ ก่อนที่จะฮิตก็ต้องทำไมก่อนครับ ก็ต้อง miss ก่อนนะ แต่ถ้าคำสั่งถ้า loop body นั้นมีขนาดใหญ่ นะครับ ใหญ่กว่า cache ขึ้นมาเนี่ยก็จะ มีปัญหานะครับ ก็ต้อง วนกลับไปที่ชนิดของ cache นะว่าเป็นอย่างไร นะครับ ในสไลด์นี้ผมจะพูดแต่การ instruction นะ ส่วน data นั้นพวกคุณก็ มีสองข้างนะครับ ก็คือข้างซ้ายกับข้างขวา load กับ store พวกคุณก็ไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมเองได้ โอเคนะครับ